วัสดีค่ะนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะผู้ใดโชคดีมีโชคลาภในวันนอนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมฟังสคริปต์ก่อนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นเพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกันแน่บ่น้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวพัฒนานะคะวันที่18ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอดมินก็จะมาทำสูตรต่อไปนะคะ เลขโอ้ยจับเลขนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมสมุดเก่านะคะ มึงเนี่ย เอดมินจับเลขวินบ่เข่านะคะท่านผู้ชม7กับ8นะคะแต่ว่าก็มา วิ่ง8รูด8แล้วจอ8 7เนาะนะคะท่านเกือบเข่าตะ08คันเอา3มาใส่ก็สิเข่า3ตัวอยู่นะคะท่านผู้ชม บ่ถือก็ว่าหลุดนะคะท่านผู้ชมจะจับเลขบ่เข่านะคะก็เขาวิ่ง8รูด8นะคะตัวเดียวจะนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มาติดตามนะคะ ต่อไปนะคะว่า ไล่หาเลขเด่นกับเขานะคะท่านผู้ชม เขา8เขา8เขา9เขา0งวดนี้มี4นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่มีก็ทำตามสูตรงวดที่18นะคะท่านผู้ชมนี่เอ็ดมินเฮ็ดไว้ แต่ละมือแต่ละสูตรแต่ละงวดนะคะมีตัวอย่างนะคะนี่ก็เข้าไปแล้วนะคะ อันนี้สูตรอันนี้ไม่เฮ็ดใส่กันนะคะแต่เข้าสู่สูตรไหลเวียนนี่บ่ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้งวดวันที่18เด้อนะคะ ผลออก เสี้ยนใบเขาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเสี้ยนไม้เขาเต็มๆนะคะ47 7803นะคะ คัน8มาอยู่ทางนี้ เดี๋ยวแอดมินจะไล่หาเลขเด่นนะคะ3 4 5 6เนี่ยเลขตรงเขามานี่แท้แน่นอนนะคะ ตัวอย่าง งวดนี้ได้6073อันนี้คือชุดตรงนะคะท่านผู้ชม เมื่อที่เราชุดตรงก็หลุดไปนะคะหนึ่งบ่ขี้แต้มนะคะ ไม่มีตัดหาเลขเด่นกันเด้อนะคะเหมือนงวดที่แล้วจับเขาเลขบ่เขา งวดนี้เด่น6คือเด่น4เนาะงวดนี้นะคะ3 4 5 6ตรงมาแท้แน่นอน4 4มานะคะ ว่า4 5กับ4 6ประมาณนี้ ท่านผู้ชมผู้ใดชอบก็จับเลขวินนะคะจับได้นะคะท่านผู้ชม ปากกาบ่ออกตัวนี่ ชุดตรงนะคะมีอยู่4คู่นะคะ มี06นะคะท่านผู้ชม เอาไปจับเป็นเลขวินได้นะคะ เขาทุกงวดเนาะจับบ่เขานะคะท่านผู้ชม75มีโชคไปตามๆกันนะคะผู้ใดมีโชคมีลาภ เลขวินถ้าเกิดเจาะเขานะคะถ้าเกิดวิ่งลวดกับเขาเต็มๆนะคะ มีอยู่4คู่เด่นเด้อท่านผู้ชมนะคะเด่นสุดๆก็สิมี48นะคะ สูตรเองไปเขาเรียกหวยรัฐบาลเนาะ70นะคะ มี2คู่เด่นนี่เด้อท่านผู้ชม606กับ48นะคะ ตัดหาเลขเด่น ก็เอามาใส่ได้นะคะเข้ากันกับตรงนี้ เมื่อที่แล้วเขาตั้ง2อันนี้มี4มี5มี6อันนี้ก็มี4มี5มี6เข้ากันนะคะท่านผู้ชม4 4 8 4หรือ5 4นะคะท่านผู้ชม4 6 7 6 5 6 4 6 7 6 5 6 4นะคะ7 6 5 6 4ตัวอย่างตัวนี้ก็คือบ่ชอบก็บ่ต้องเอานะคะท่านผู้ชมแต่เขาก็เจาะเอา48มาออกเลขข้างหน้านี่นะคะส่วนมากจะมาออกข้างหน้า4กับ3วะ จับมานี่บ่8 4 3นะคะ8คู่เด่นนะคะชุดเต็มนะคะท่านผู้ชม 4 4 5 4 6 4 7นี่บ่นะคะท่านผู้ชมเอา4ดีกันเนาะ45เอ้า46ก็มีเหรอ46ตัวใดขาดนะคะ45 4 4 4 6 4 7เอมินจับขึ้นมานี่นะคะ43 43กับ48นะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะคะหัวรัฐบาลลาวพัฒนาเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ4คู่เด่นนะคะอันนี้ก็ ถ้าเกิดเขาตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเขามีหลุดนะคะ แอดมินก็นำเสนอเป็นเพียงตัวเลขนะคะให้ไปพิจารณานะคะ ว่าเลขตัวไหนที่น่าจะมานะคะ เลข3ตัว3 5 4 3เนาะ5 4 3ก็3ตัวนะคะ มินจะจับตามเลขวินนะคะเลขวินที่คงเหลือมี6มี7มี5มี4มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม ภายใน4ตัวนี่ เลขวินตรงมานะคะเพราะว่าเข้ามาตลอด5 5 4 3จับมานี่ก็ได้5 4 3นะคะ3ตัว แล้วก็6 5นะคะ0 6 5บอก7 6 5 อีกจับอีกตัวหนึ่งก็คือ7 7 5ว้ายบ่ได้จับนะคะท่านผู้ชม7 5จับผิด57เนาะ57หรือ75นะคะจับผิดตัวนะคะฝากอีกหนึ่งตัวนะคะต้องจับขึ้นมานี่57นะคะโอ้ยมันมาจับ43นะคะเพราะว่าเลขบางเทียนก็ออกนอกวิน ฝากตัวเลขอีกตัวหนึ่งเด้อ57นะคะชอบหรือไม่ชอบกับพิจารณาเบื้องก่อนนะคะ ฝาก57นะคะจับตัวเลข543นะคะ543 064 064 064นะคะท่านผู้ชม เลข3ตัวก็คือจับ บอกเขาแต่จับนะคะ6764นะคะเลข4ตัวเด้อนะคะท่านผู้ชม4565 4565 4ตัวนะคะ ผู้ใดเขามารับชมเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินนะคะเพื่อจะไป ตามหาสูตรเด็ดๆของเซียนใหม่นะคะเซียนใบนะคะมาฝากท่านผู้ชมก็เบิ่งแอดมินนำเด้อนะคะท่านผู้ชมกับเขานะคะไปพิจารณาใส่กันว่าเลข มากคือกันบ่นะคะงวดนี้นะคะ วิ่ง4วิ่ง4นะคะรูด4ทุนหน่อยเจาะ4นะคะ เจาะ43กับ45นะคะท่านผู้ชมฝากตัวเลข2ตัว งวดที่แล้วก็เขาวิ่ง8รูด8เข้าตลอดนะคะ นี่เด้อนะคะท่านผู้ชมวงกลมไว้ก็สิเป็นเลขหลายตัวก็จริงนะคะบ่ได้ไปเอาหมดทุกตัวเด้อนะคะท่านผู้ชม ขอผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้มีโชคมีลาภเด้อคือนะคะ สวัสดีค่ะ